คันนี้เป็นรถอ่าเป็นรถที่ผมชอบนะคือแบบว่า เป็นรถมอเตอร์ไซค์เล็กๆนะครับประหยัดน้ำมันก็ขับในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ คือมัน safe ดีนะครับ แล้วก็ทรงรูปทรงเขาคือแบบมันคล้ายๆเวสป้านะครับผมชอบ ผมชอบอะไรที่แบบว่าแบบดูคลาสสิกคลาสสิกนิดนึงครับทุกคนครับคันนี้เป็นสตาร์ทมือนะฮะนี่ครับเป็นสตาร์ทมือนะ นี่ แต่ว่าเครื่องค่อนข้างจะเหมือนประมาณแบบต้องเร่งนิดหนึ่งนะครับ เขาเซ็ตเครื่องมาแล้ว ดูฟังเสียงท่อกัน นะ เห็นไหม เสียงท่อไหม เดี๋ยวลองนิดหนึ่งเนาะ บอกเลยว่าแรงครับทุกคนครับแรง